ครูเล็ก ภัทราวดีเปิดใจได้ร่วมทำงานกับลิซ่า ลลิษาพร้อมเล่ามุมน่ารักน่าเอ็นดู คงไม่มีใครที่ติดตามวงการบันเทิงไทยแล้วไม่เคยได้ยินชื่อของครูเล็ก ภัทราวดีมีชูทนศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ผู้สร้างสรรค์ผลงานมาแล้วมากมาย และฝากฝีมือการแสดงชั้นยอดไว้ในละครหลายเรื่องปัจจุบันครูเล็กกับวัยหลังเกษียณสวมบทบาทใหม่ด้วยการรับบทครูโดยสานฝันตัวเองในการเป็นเจ้าของโรงเรียนภัทราวดี หัวหินและสานฝันเด็กๆ อีกหลายชีวิตให้ค้นพบและได้ทำในสิ่งที่รัก เมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง ครูเล็กได้เปิดใจเล่ามุมน่ารักของลิซ่าแบล็คพิงค์จากที่ได้ทำงานร่วมกันและการมาก่อนการของครูเล็กผู้มาก่อนการวิกตอเรียซีเครตเปิดโลกความเปิดสการ์ดของแฟชั่นโชว์ด้านความรักครูเล็กเปิดใจว่าสามีติดพนันจนโดนคนโทรมาทวงหนี้และกับรักครั้งใหม่ที่ไม่ได้ตั้งใจรักตอบตกลงแต่งงานทั้งๆที่คุยไม่รู้เรื่องหรือความรักครั้งนี้เหตุเกิดจากพรหมลิขิต คำพูดประโยคเดียวก็สามารถฆ่าคนได้ครูเล็กเคยเป็นทุกข์รู้สึกไร้ค่าจนซึมเศร้าเพราะคำพูดของคนคนเดียวและเพราะคิดว่าแม่ไม่รักจึงทำให้มีปมในใจกับครอบครัวปมในใจที่ยาวนานของครูเล็กถูกปลดล็อกได้อย่างไร ถามได้ร่วมงานกับลิซ่าด้วยครูเล็ก ภัทราวดีเธอก็มาคุกเข่าแล้วก็มาจับเข่าเราแล้วก็บอกว่าครูขาหนูจะต้องรำหนูทำอย่างไรดี เราก็ตกใจเนอะเพราะเขาดาราใหญ่เนอะมาถึงแล้วครูขาครูขาเราก็ทำตัวไม่ถูกน่ารักมากเธอก็เรียบร้อยดูดีมีสัมมาคารวะถามเพราะบทของลิซ่าต้องรำเป็นร้อยร้อยรอบครูเล็ก ภัทราวดีเราก็นั่งดูห้าทุ่มเวลาเธอรำไม่ได้รำเฉพาะมือเธอรำทั้งตัวมีความสุขมากเลยถึงตีสามตาของเธอก็ยังเป็นประกายอยู่เลยเราก็บอกว่าเด็กคนนี้ True Artist คือเธอมีความสุขที่เธอได้ทำงานถามที่คนลือลั่นกันมากคือความเปิดสการ์ดทำให้ทุกคนว้าวภัทราวดีชอบแข่งรถครูเล็ก ภัทราวดีสมัยก่อนนี้ถ้าเลี้ยวแล้วไม่ดังเอียดต้องเลี้ยวใหม่และสมัยนั้นยุคนั้นจะเป็นยุคซีทรูเราก็ใส่ลูกไม้แล้วเข้าในเป็น bodysuit ทุกคนก็ตกใจ ถามแล้วก็จัดแฟชั่นโชว์ด้วยครูเล็ก ภัทราวดีเนื่องจากเราเป็นนักแสดงเราก็ไม่อยากจะแค่เดินเดินเฉยๆก็จัดแฟชั่นโชว์เป็นโชว์เลยมีวงดนตรีถือไมค์ร้องเพลงถามนี่คือผู้มาก่อนการวิกตอเรียซีเครตครูเล็ก ภัทราวดีแล้วก็เป็นชุดแบบริมหาดริมหาดเราจะเล่นสกีเราก็เลยใส่สเก็ตแล้วก็มีคนล่าถามความรักของครูเล็กเป็นอย่างไรบ้างครูเล็ก ภัทราวดีพอแต่งงานครั้งที่สองก็มีปัญหามีคนโทรมาทวงเงินเราเพราะว่าเขาไปติดการพนันแล้วเขาก็ขู่ถ้าไม่ให้ลูกมีใช่ไหมเราเนี่ยไม่ห่วงตัวเราแต่เราห่วงลูกเรื่องนี้เราก็บอกแม่เราว่าเราไม่มีเงินขนาดนี้แม่เราก็ใช้ให้ก็เลยบอกว่าอย่าอยู่ด้วยกันเลยเลิกเถอะถามแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในตอนนั้นเรื่องของการเลิกหรือหย่าร้างใหญ่โตกว่าในยุคนี้ตอนนั้นเรารู้สึกกดดันไหมครูเล็ก ภัทราวดีถามแล้วความรักครั้งต่อมาครูเล็ก ภัทราวดีโชคชะตานะเราว่าได้เจอคุณชอนเขาแต่งงานมาแล้วสองครั้ง เราก็สองครั้งฉันไม่แต่งอีกแล้วนะวันหนึ่งฝนตกเขาก็โทรมาแล้วเขาก็พูดคุณชอนเนี่ยเป็นคนที่พูดไม่เปิดปากฟังเขายากอยู่ต้องเดาเราก็ yes โอเคคือเหมือนจะให้ยูวางหูสักทีแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปหาเขาเขาก็บอกว่าเมื่อ คืนนี้ที่เราคุยกันยูตกลงว่าไงแตกแล้วความลับแตกเมื่อวานที่ฟังไม่รู้เรื่องอ้าวไอขอยูแต่งงานแล้วยูก็ตกลงแล้ววาจาพูดแล้วต้องรับผิดชอบเราก็แต่งแต่งก็ได้ ถามตอนนั้นเองคนก็คงยังไม่รู้จักซึมเศร้าเลยแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บก็ยังเป็นผู้มาก่อนการคนไทยคนแรกอีกแล้วครูเล็ก ภัทราวดีกำกับละครแล้วก็น้ำตาก็ไหลคนทำงานเขาก็พูดกับเราว่าไม่มีน้ำยาแล้วเหรอคำพูดคนประโยคเดียว มันฆ่าคนได้นะไปโรงพยาบาลจิตแพทย์ก็ไม่โอเคไปหาหมอผีใส่สเต็กแจ็คเก็ตพวกโรงพยาบาลบ้าเพราะฤทธิ์เดชเยอะมากวิ่งหนีโนนนี่เป็นทุกข์จนกระทั่งไม่รู้จะไปทางไหนกินยานอนหลับแล้วก็กินเหล้าจะหลับอยากจะตายตายไปเลย ถามครูเล็กรู้สึกว่าคุณแม่ไม่รักเหรอครูเล็ก ภัทราวดีคือมีพี่สาวคนเดียวจนกระทั่งอายุหกสิบก็ทะเลาะกันบ้านแตกเลยตกลงแม่รักใครเล่าแล้วน้ำตาไหลถามซึ่งมีเหตุการณ์ปลดล็อกที่ทำให้พี่น้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยคือการยืมเงินครูเล็ก ภัทราวดีจนมาวันหนึ่งลูกมาบอกว่าแม่เงินในบัญชีแม่เหลืออยู่ หนึ่งหมื่น บาท แล้ววันนั้นหลานชายบอกว่าจะไปกินอาหารญี่ปุ่นเราก็บอกว่า ไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านก่อนไม่มีตังค์เหมือนกันจะพาลูกหลานไปกินข้าวยืมเงินพี่สาวห้าสิบล้านอีกวันเราก็โทรไปหาพี่สาวคิดอะไรอยู่ทำไมถึงให้ติดตามทุกเรื่องราวชีวิตและความรักของครูเล็ก ภัทราวดีพร้อมกันในรายการ Club Friday Show วันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด